สวัสดีครับทุกๆท่านครับขณะนี้ตี๋ปุญสตอรี่นะครับนำท่านมาที่ อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับเรามาดูบรรยากาศก่อนที่จะเริ่มขบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ตอนนี้ ทีมช่างฟ้อนหรือพุทธศาสนิกชนหน่วยงานต่างๆนะครับกำลังเตรียมตัวเตรียมงานกันนะครับเตรียมตัวเข้าร่วมงานนะครับ อีกสักครู่เขาจะมีขบวนการแห่นะครับเชิญท่านรับชมรับฟังเสียงของพิธีกรภาคสนามของพื้นที่ได้เลยนะครับ
แล้วเหมือนเป็น แล้วก็เข้า ได้ยินข่าว ว่าเขาจะแห่
ตอนนี้มีช่างฟ้อนทั้งหมด 750 ท่านนะครับแล้วก็ขบวนอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับขบวนยาวเป็น 1 กิโลเมตรเลยนะครับผม ผู้คนจำนวนมากด้วยแรงศรัทธาของชาวพุทธนะครับทุกคนทุกท่านที่มา ในงานวันนี้นะครับล้วนแล้วแต่ปิติยินดีเป็นอย่างมากนะครับที่ ได้มีโอกาสเข้าร่วม สักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ตอนนี้อากาศก็ยังร้อนอยู่นะครับแม้จะ4 โมงกว่าๆใกล้จะ5 โมงแล้วนะครับแสงแดด ก็ยังร้อนอยู่นะครับแต่ว่ายังดีว่า ภายในสวนราชพฤกษ์ตรงนี้นะครับจะมีร่มเงาของต้นไม้นะครับ พอให้ได้นั่งหลบยืนหลบ ความร้อนได้นะครับ
พี่กี้ค่อยๆถอยเลย
นี่เป็นรถขบวนนะครับที่จะ ใช้ในการร่วม อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับ คนเยอะมากเลยนะครับวันนี้ จะเป็นพวกนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เลยนะครับเป็นทีมนะครับที่จะมาร่วมในการเดินครั้งนี้ นะครับทีมจิตอาสาก็มากันเยอะมากจริงๆนะครับวันนี้ ทุกคนล้วนแล้วแต่มีจิตมีศรัทธาในความเลื่อมใสนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของทุกๆคนนะครับอันนี้ก็เป็นทีมของชาวอินเดียนะครับจะมีพระภิกษุสงฆ์ของอินเดียด้วยนะครับที่เข้ามาร่วม ก็เป็นจากสถานทูตเนาะเป็น ระดับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ แม้อากาศจะร้อนนะครับ ทุกคนก็ เฝ้า อยู่อย่างใจจดใจจ่อที่จะได้ร่วมขบวนนะครับได้ชื่นชมนะครับ บารมีอันสูงส่งเนาะ
ขออนุญาตนำเรียนถึงกำหนดการพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ซึ่งในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ จะได้อัญเชิญไปประดิษฐาน บนมณฑป
ผู้คนเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับ
ขบวน ประกอบด้วย วงโยธวาทิต 100 คนจากโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย เครื่องสักการะหมากสุ่มหมากเบง ช่างฟ้อน ว่าการกระทรวงวัฒนธรรมจะได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นประดิษฐานบนมณฑปบนหอคำหลวง
นะครับช่างฟ้อนก็จะตามหมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้านนะครับที่เข้ามาร่วมก็ เยอะนะครับทั้งหมด 750 ท่านด้วยกันนะครับฟ้อนหรือว่า
หลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่จะได้อัญเชิญพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรบนมณฑปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนั้น
นางรำนะครับภาษาไทยเรียกนางรำ
พระสงฆ์จะได้ประนมนะโมคาถาประกอบพิธีประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุค่ะ
นะครับตั้งขบวนตั้งแต่แดดยังร้อนๆอยู่เลยนะครับผู้คนก็มี ศรัทธาเนาะมีความ
โดยเจ้าหน้าที่พิธีกรมการศาสนา
ศรัทธามากๆในพุทธศาสนา
จะได้ร่วมกันค่ะเพื่อที่จะประกอบพิธี
มีความศรัทธามีความเลื่อมใสในพุทธศาสนา นะครับก็จะมีวงกลองวงดุริยางค์ต่างๆนะครับ
โดยจะถวายพวงมาลัยสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุค่ะ
ดูนะครับแดดร้อนแค่ไหนเนาะก็
ประธานสงฆ์อินเดีย
ไม่ย่อท้อนะครับ
เช่นเดียวกันค่ะ จะได้ถวายพวงมาลัยสักการะ
ศรัทธาของคนเราเนาะ
โดยมีค่ะ
ครั้งหนึ่งได้มีโอกาสนะครับใครๆก็อยากเข้ามาร่วมเนาะ
ซึ่งหลังจากนั้นค่ะจะได้เริ่มประกอบพิธีสงฆ์ค่ะ โดยจะมีพิธีกรของทางสำนักงานพระพุทธศาสนาค่ะ ได้ดำเนินการในรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์ไทยและพระสงฆ์อินเดีย พระสงฆ์จะได้อนุโมทนาและหลังจากนั้นค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง 15 นาฬิกาเคลื่อนขบวน 16 นาฬิกาจะได้ประกอบพิธีอัญเชิญไปยังมณฑปบนหอคำหลวงค่ะ และจะได้สิ้นสุดโดยการเวียนเทียนรอบมณฑปที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุในเวลาประมาณ 19:30 น.ค่ะ เพื่อที่จะเรียนให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ทราบนะคะ แล้วก็เตรียมการดังนั้นแล้วค่ะ
ดูนะครับขบวนจะยาวเป็นกิโลนะครับยาวไปถึงข้างหลังโน้นเลยนะครับ
ในระหว่างนี้เราจะเปิดให้ประชาชนจังหวัดเชียงใหม่และใกล้เคียงค่ะได้เข้ากราบสักการะ
จากด้านหน้าหอคำหลวงลงมานะครับ ก็จะเป็นขบวนของระดับผู้หลักผู้ใหญ่ด้านหน้าก่อนเนาะ
ในเวลา 8 นาฬิกาจนถึงเวลา 21 นาฬิกาของทุกวันตั้งแต่วันที่
วันนี้ช่างภาพก็เยอะมากๆเลยนะครับด้านหน้าสุดนี้จะเป็นวงดุริยางค์นะครับบรรเลงก่อน
5 จนถึงวันที่ 8 มีนาคมค่ะ ซึ่งในวันนี้จะมีพิธีอัญเชิญ พระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ และหลังจากนั้นจะเปิดให้พี่น้องประชาชนได้เข้ากราบสักการะทุกวันตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 8 มีนาคมค่ะ ซึ่งแนวทางปฏิบัตินั้นค่ะ ให้กับพี่น้องประชาชนศรัทธาสาธุชน พุทธศาสนิกชนต่างๆนะคะ ที่จะได้วางแผนเดินทางเข้ากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุค่ะ ซึ่งสามารถทำได้นะคะโดยการ
ระดับความลึก 10 ฟุตและ 18 ฟุต
นะครับจะเป็นเครื่องสักการะบูชาด้วยนะครับหมากสุ่มหมากเบงแล้วก็
พบชิ้นส่วนกระดูกของ และรัตนชาติมากกว่า
พานพุ่มดอกไม้นะครับ
2514 ที่ระดับความลึก 19.7 ฟุต พบผอบหินสบู่ 2 ใบ ใบใหญ่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ 12 พระองค์ และใบเล็กบรรจุ 10 องค์ ตัวผอบมีลักษณะเดียวกับการ
ขณะรอก็เกิดอาการเมื่อยกันก็
ค้นโดยนายวิลเลียมเฮอร์ติก
พากันนั่งรอพิธีก่อนนะครับ
สารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุได้เคลื่อนมาบนรถกอล์ฟนะคะ และจะผ่านพวกเราทุกคนค่ะ
นะครับเป็นรถที่นำขบวน
ดังนั้นแล้วนะคะขอให้ทุกคนนั่งลงค่ะ
นำพระ
ขบวนได้ลงมายังถนนนะคะ
อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับลงมาจากหอคำหลวงนะครับ
บริเวณด้านหน้าหอคำหลวงเพื่อที่จะเคลื่อนไปยังประตูช้างค้ำนะคะ
เพื่อไปประดิษฐานบนรถ ขบวนนะครับ
เคลื่อนมาที่ประตูช้างค้ำแล้วก็ตั้งขบวน แล้วก็จะประกอบพิธีอัญเชิญตามลำดับตามพิธีการต่อไปค่ะ ขอให้ทุกคนนั่งกราบเมื่อ ขบวนของ พระบรมสารีริกธาตุนะคะ ที่ได้เคลื่อนผ่านค่ะ โปรดนั่งลงค่ะ แล้วก็ ด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยและสวยงามนะคะ มาแล้วค่ะ
ค่ะ
นะคะ ถ้าใครนั่งไม่ไหวนะคะ ก็ขออนุญาตที่จะขยับออกไปนะคะ วงด้านนอกนะคะ ค่ะ เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา แล้วก็จะเป็นขบวนของข้าราชการหัวหน้าส่วนนำโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่สวมใส่ชุดข้าราชการในสังกัดกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ แล้วก็จะตามด้วยขบวนของประเทศอินเดีย นอกเหนือจากนั้นยังมีสภาองค์กรต่างๆ อันประกอบด้วยสภาสตรี
นะครับทุกหน่วยงานก็มีการเตรียมพร้อมกันจริงๆเลยนะครับที่จะ
กลุ่มประธานสภาวัฒนธรรมต่างๆ
เข้าร่วมขบวนในครั้งนี้นะครับ
พุทธศาสนิกชน จิตอาสา ตลอดจนถึงนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่นั้นได้จัด ทำป้ายนำขบวน ซึ่งในการเคลื่อนขบวนนั้นจะเริ่มเคลื่อนขบวนในเวลา 17 นาฬิกาค่ะ โดยขบวนเมื่อไปถึงยังหอคำหลวงค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะครับก็
ก็จะวนด้านซ้ายเพื่อที่จะให้ช่างฟ้อน
เป็นเรื่องราวดีๆนะครับเป็นความเลื่อมใสความศรัทธาของชาวพุทธทุกท่านนะครับ
ได้ประจำแห่งชาติอินเดียมาประดิษฐานณหอคำหลวง
แล้วพรุ่งนี้
อุทยานหลวงราชพฤกษ์ตำบลแม่เหียะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้
วันที่ 5ที่ 6 นะครับเราก็จะมี การเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้ามาสักการะบูชากันนะครับ
จะเริ่มขึ้นหลังจากขบวนได้เคลื่อนไปบริเวณลานด้านหน้า
ใครที่จะมาก็
หอคำหลวงค่ะจากนั้นในเวลา 18 นาฬิกาค่ะ
เชิญนะครับที่หอคำหลวงอุทยานราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากนายเสริมศักดิ์พงพาณิชย์
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับขอบคุณมากครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและคณะผู้บริหารค่ะ จะได้ตั้งแถวรอรับขบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุซึ่งขบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุจะได้เคลื่อนถึงหอคำหลวง ประดิษฐานยังรถบุษบกเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่จะให้สัญญาณค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเราจะเคลื่อนขบวนไปพร้อมกันค่ะ ซึ่งขบวนนั้นนะคะ หัวขบวนต้นขบวนนั้นค่ะ ก็จะเป็นป้ายชื่อนะคะที่ทางจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดทำเอาไว้เป็น